คำถามที่11ครั้งที่82ตอบคำถามคุณทราย ถึงวิธีระงับดับโทสะวิธีที่5ขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร รับฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเอง สู่ความพ้นทุกข์จากวัฏสงสาร เป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคน ก็มาต่อวิธีระงับดับโทสะ วิธีที่ห้าเหตุ ให้เกิดการบาดหมางกัน วิธีที่ห้าอาศัยพระไตรปิฎกเล่มที่20ข้อ125นะ ถ้าเราขาดสติไม่มีหิริ ก็จะเกิด ต่อไปนี้ได้ 1. กามวิตก 2. พยาบาทวิตก 3. วิหิงสาวิตก ก็เรียกวิตกสาม กามวิตกคือวิตกเรื่องกาม วิตกเรื่องกาม กามคือความกำหนัดยินดี ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงผู้ชายอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละก็กามหมด ให้เรากำหนัดมีความกำหนัดยินดีนะ ก็กังวลเรื่องกาม กังวลว่าไอ้สิ่งที่เรากำหนัดยินดี มันจะต้องให้ได้ ก็เลยวิตกกังวลถ้ามันไม่ได้ ทีนี้มันไม่ได้มันก็เกิดข้อสอง พยาบาทวิตก จะทำไงถึงจะให้ได้อย่างที่ใจเราปรารถนา ข้อสาม วิหิงสาวิตกวิหิงสาคือเบียดเบียน ก็เป็นการเบียดเบียนเรา พูดง่ายๆก็คือ ราคะโทสะโมหะนั่นเอง หรืออภิชฌาวิสมาโลภะ เพ่งเล็งฆ่าละโมบให้สมใจตน พยาบาทก็คือโทสะ วิหิงสาก็คือโมหะ ในเดียวกัน แต่แยกให้เห็นความแตกต่างกันบ้างเท่านั้นเอง อย่างกามนี่อภิชฌาวิสมาโลภะ เพ่งเล็งกล้าละโมบให้สมใจตน อยากได้มาเสพตามที่ตัวเองต้องการ หรืออยากได้มากๆก็เป็นความโลภ อยากมาเสพก็ให้สมใจตน อยากได้มากๆก็คือ โลภอยากได้ของมากๆวิธีแก้ก็คือ กามวิตกก็ต้องเนกขัมมะวิตก แก้การเนกขัมมะ คือเราก็ มันก็กำปั้นทุบเดียวนะ เนกขัมมะ คือออกจากการพยาบาทเบียดเบียน นะ อีกอย่างนึงก็เรียกวิเนศคม คือบวชภวชะเนี่ย ภวชะนี่แปลว่าบวชบวชออกจากกามพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยนะ <coughs> พยาบาทก็แก้โดยอพยาบาท คือไม่ต้องโกรธเคืองเขา วิหิงสาวิตกก็อวิหิงสาคือไม่ เราจึงต้องฝึกหัดขยันขัดใจตัวเองให้ได้มากๆบ่อยๆ เสมอๆก็จะทำให้จิตใจเราเข้มแข็ง ลดพยาบาทได้ง่าย จนหมดโทสะไปในตัว นะ ต่อไปก็วิธีที่6ที่ตั้งแห่งความอาฆาต อาฆาตวัตถุ พระไตรปิฎกเล่มที่24ข้อ79คือเราคิดถึงตัวเราเองอะ เป้าหมายคือเราคิดถึงแต่ตัวเอง ก็เลยทำให้เราโทสะมาก นะ มี6ข้อก่อนนะ คือเขาได้กระทำหรือประพฤติทำความพินาศแก่เรา เราก็ไม่พอใจเขา นะเขาได้กระทำความพินาศแก่เราเขานินทาเรา เขานินทาเราไปแล้ว เรามารู้เราก็ไม่พอใจเขาเกิดโทสะ ข้อ2เขากำลัง พูดหรือทำให้เราเสียหายทำให้เราพินาศ เราก็เกิดไม่พอใจ อย่างทุกวันเนี้ย เขมร บุก เข้ามา ชายแดนจะยึด4อย่าง ปราสาทตาเมืองธมอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ถือว่าเขากำลัง ประพฤติหรือทำให้เราเสียหายหรือพินาศ เราก็โกรธเขา บางทีก็ด่าเขาไปเลย นะ ข้อ3เขาจับ นี่คือเขายังไม่ได้ทำและไม่ได้กำลังทำแต่เขาจะทำนะ ให้เราเนี่ยเสียหายหรือพินาศ มันก็เลยเกิดให้เราเกิด โทสะอาฆาตได้ ข้อ4เขาได้กระทำ หรือประพฤติให้คนรักของเราเสียหายหรือพินาศ ข้อ5คือคนที่เขารัก เขากำลังทำให้คนที่เรารักเราพอใจ เสียหายนะหรือพินาศ ข้อ6เขาจะกระทำคือสามการนะเขาจะกระทำให้คนที่เรารัก ให้ลูกเราแฟนเราเนี่ย เสียหาย หรือพินาศ เราก็จะโกรธเขา นะ <coughs> คือสามการหนึ่งได้กระทำแล้ว สองกำลังทำสามจะกระทำนะ ให้ตัวเรา คนรักของเรา พินาศหรือเสียหาย ก็เจ็ด สามการเหมือนกัน เขาได้กระทำ หรือทำประโยชน์ คราวนี้ทำประโยชน์ ให้กับคนที่เราไม่ชอบ คนที่เราเกลียดเนี่ย แต่เขาเนี่ยกลับไปสนับสนุน ให้กำลังใจ เนี่ยเข้าเป็นพวกกับคนที่เราเกลียดคนที่เราไม่ชอบ นะ เราก็ไม่ชอบเขาไปด้วย นะเขาได้กระทำแล้ว ก็แปด เขากำลังกระทำ กำลังประพฤติ ให้เราพินาศให้ ทำประโยชน์อะ1 2 3เนี่ยทำแก่เรา4 5 6นี่ทำแก่คนรักคนชอบใจของเรา แต่7 8 9นี่ทำประโยชน์ นะ ทำประโยชน์ให้คนที่เรา ไม่ชอบเกลียด เนี่ย เราก็เลยพลอยเกลียดคนที่ทำประโยชน์นั้นด้วย ซึ่งเราก็ไม่รู้จักเขานะ แต่เขาทำคุณประโยชน์ให้กับคนที่เราไม่ชอบ อย่างเช่น <coughs> เขมรเนี่ย เขายึด ไอ้ปราสาทเขาพระวิหาร ความจริงเขาพระวิหารเนี่ยนะ ถ้าขึ้นไปดูเหอะมองเข้าไปเนี่ย มันลึกมากเลยนะ เขาพระวิหารเนี่ยอยู่ข้างบนนะ คล้ายๆเป็นเหวเลย แต่เขาไปฟ้องศาลโลกว่า ปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยเป็นของเขา ซึ่งทางขึ้นเขาพระวิหารเนี่ยขึ้นทางฝั่งไทย มันเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอกที่เอาไอ้ศิลาแลง ก้อนใหญ่ๆขึ้นมาข้างบนน่ะ แต่ศาลโลกก็ตัดสินให้ เพราะมันเป็นเรื่องการเมืองด้วยฝรั่งเศสช่วย นะฝรั่งเศสช่วย คราวนั้นตะวันตก ก็อยากให้ เมื่อก่อนเนี้ย ทางตะวันตกเนี่ย ต้องการพวก เอาเขมรเป็นพวก อีกอย่างหนึ่ง เขมรเคยเป็นประเทศสลาดของฝรั่งเศส เขาก็ช่วย ทำให้เราเสียดินแดนเยอะแยะมากมาย เราไม่ยอมเสียไงเราก็ยอมเสีย ปัตตบองสีโสภณอะไรต่ออะไรเยอะแยะ เกือบเท่าประเทศของเราที่เสียไป นะ การข้อ 9ก็คือเขาจะกระทำ หนึ่งได้ทำไปแล้วกำลังทำ แล้วก็จะกระทำให้ คนที่เราไม่ชอบเนี่ย ได้ประโยชน์19 ข้อแล้วก็10เกิดจากฐานะที่ เราโกรธเขาไม่พอใจเขา อาฆาตเขาในฐานะที่ไม่สมควร คือเขาไม่ได้ทำก้าวข้อกับเราเลย แต่เราไม่พอใจเขาโกรธเขา ไม่ชอบใจเขา อาจจะวิบากกรรมชาติไหนก็ไม่รู้ สังเกตไหมล่ะ คนที่เราไม่เขาไม่ได้ทำอะไรเราเลยแต่เราไม่ชอบเขาเคยมีไหม เนี่ย มันก็มีได้เหมือนกัน ต่อไปวิธีที่7อาศัยพระธรรมนูญที่24ข้อ82 วิธีที่3ไม่ใช่ ความอาฆาต นะ วิธีกำจัดความอาฆาต10อย่าง คือเราต้องยอมรับทั้ง10ข้อ ทั้ง10ข้อเนี่ยเรายอมรับเลย ว่าคนคนนี้ คนที่เขาทำทั้ง3อันเนี่ย จะไม่มีได้แต่ที่ไหน คือเขาก็เป็นเขาอย่างเงี้ย เขาเป็นคนนินทาเราเงี้ยว่าร้ายเราเสียหาย เขาก็ไม่ชอบใจญาติเราคนที่เรารัก ไอ้คนเนี้ยเขาทำประโยชน์ แต่เขาก็ไม่ได้เป็นศัตรูเราโดยตรงนะ แต่เขาทำประโยชน์ให้คนที่เราไม่พอใจ ก็เสมออย่างนี้แหละ แต่เรายอมรับสภาพ ว่า ไอ้คนนี้จะไม่เป็นอย่างนี้ได้ยังไง เขาก็ต้องเป็นเขาอย่างนี้แหละ ต่อไปวิธีที่8ตะปูตึงใจ5นะ อาศัยพระไตรปิฎกเล่มที่24ข้อ14เล่ม22ข้อ205คือเราไม่น้อมใจเชื่อ ไม่เลื่อมใส23ด้วยนะ23ข้อ27ด้วย <coughs> ตะปูตึงใจเรา ตะปูตึงใจ คือมัน เหมือน มันไม่ค่อยพอใจ มันไม่เห็นดีด้วย มันไม่ศรัทธา นะ ไม่น้อมใจเชื่อไม่เลื่อมใส ในพระพุทธ ในสิ่งที่ดี ในพระธรรมในหลักธรรม ไม่เชื่อและไม่เลื่อมใส แล้วก็ในพระสงฆ์ ที่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อันอาจจะเกิดจาก เขาไม่เห็นดีด้วย เขามีมิจฉาทิฏฐิ นะ ในสิกขา ในข้อที่เว้นห้าม ในศีลในสิกขา กับเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกัน ไม่น้อมใจเชื่อไม่เลื่อมใส ไม่ศรัทธา ก็ถือเป็น ความเสื่อม ของชาวพุทธเหมือนกัน เล่ม20เนี่ย คือเรา ต้องใช้หลักกาลามสูตร10คือเราไม่เชื่อ ไม่ศรัทธา เพราะเล่าลือกันมาเป็นอาจารย์เป็นครู นะกลิ่นข่าว อะไรเนี่ยไม่ให้เชื่อ จนกว่าเราจะปฏิบัติแล้วสามารถละเลิกสิ่งที่เราติดยึดได้ นะ เราถึงค่อยศรัทธา ทีนี้ ถ้าเราไม่ศรัทธา ในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในศีล ในเพื่อนพรหมจรรย์เนี่ย เราก็จะไม่มีโอกาสได้ฟังธรรม ถ้าเราไม่ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในสิกขา ในเพื่อนร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยกัน ทำให้เราไม่ได้อานิสงส์ในการฟังธรรม นะ เพราะเราไม่รู้ด้วยว่าไอ้นี่เป็นธรรมที่ ควรฟังควรประพฤติ เราไม่ศรัทธาแล้ว นะ ก็เลยไม่ได้อานิสงส์อานิสงส์แปลว่าประโยชน์ ประโยชน์จากการฟังธรรม เราก็จะไม่มีโอกาสได้ฟังได้รับ สายพระไตรปิฎกที่22ธรรมสวนสูตรนะ คือถ้าเราได้ฟังแล้วได้อานิสงส์ได้ประโยชน์5คือ1ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง อสุตังสุนาติ 2เข้าใจชัดสิ่งที่ได้ฟังแล้ว สุตังปริโยทเปติ 3บรรเทาความสงสัยเสียได้ กังขังวิหารติ 4ทำความเห็น ได้ถูกตรง ทิฏฐิงอุชุงกโรติ 5จิตผู้ฟังย่อมเลื่อมใส จิตตมังสะ ปริทติ เพราะงั้นเราไม่ฟังความเห็นได้ถูกตรงสมาธิมันก็ไม่ได้ เราจึงจำเป็นจะต้องไม่มี ก็ต้องศรัทธาในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ในสิกขา นะ ในเพื่อนพรหมจารี น้อมใจเชื่อ แล้วก็เลื่อมใส หลักการของมันจะน้อมใจเชื่อเลื่อมใสนี่เราก็ต้อง ฟังด้วยเหตุด้วยผล ท่านก็จะยกตัวอย่าง มาอ้างอิงให้เราฟังพิจารณาใคร่ครวญว่ามันสมเหตุสมผลไหม ถ้าสมเหตุสมผลแล้วถ้าเราปฏิบัติแล้วเราจะได้ผลจริงไหม แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราก็ไม่รู้เรื่องไง เราจะต้องปฏิบัติ ปฏิบัติเราก็จะเห็นผลจริง ตามธรรมานุธรรมปฏิปติ คือปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เช่นเราทุกข์ใจเพราะเราติดการพนัน เนี่ยนะ ติดเหล้าอย่างเงี้ย เราก็ต้องเชื่อ ในไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา ศีลนี่คือเวรมณี เว้นออก จากสิ่งไม่ดี สมาธิคือตั้งมั่น ตั้งมั่นที่จะไม่ผิดศีล แล้วสามก็จะเกิดปัญญา เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นความไม่เที่ยง เมื่อเช้า เมื่อสายๆฟังคนเขาอธิบายธรรมะ ใน YouTube และ TikTok ไม่รู้ ก็บอก ศาสนาพุทธนี่ยังไง พระเจ้านี่สอนยังไง คือให้พึ่งตนพึ่งธรรม อย่า มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ในขณะเดียวกัน พระเจ้าก็บอกอีกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตน อ้าว ก็บอกให้ยึดตน ยึดธรรมยึดตนไงเป็นที่พึ่งไง และบอกไม่มีตัวตน แล้วไม่มีตัวตนเอาอะไรมาปฏิบัติ คนเขาอธิบายผู้รู้เขาอธิบายว่า พระเจ้าเนี่ยสอนคนเนี่ยนะ อย่างเช่นเป็นหมอเนี่ยนะ เขาก็เอายา เขาปวดท้องเอายาแก้ปวดท้องให้กิน คนเป็นไข้เขาก็เอายาแก้ไข้ไปกิน คนปวดท้องเอากินยาแก้ไข้มันก็ไม่หาย ว่าพระเจ้านี่ เป็นยังไงไม่หายโรคไม่หายป่วย เหมือนหมอรักษาไม่เก่งอะไรเงี้ยนะ <coughs> คือไม่ตรงประเด็นนะ คือตัวตนในที่นี้ให้พึ่งตนพึ่งธรรมคือให้พึ่งตัวเรา ให้พึ่งตัวเราเอาตัวเราเนี่ย เป็นที่พึ่งของการปฏิบัติ เพื่อจะไม่มีตัวตน ของความไปติดไปยึด ให้ตัวตนตรงเนี้ย มันเป็นตัวตนของจิตเจตสิก โลกนิพพาน มันรู้ได้ด้วยตาทิพย์กับตาปัญญา ให้ตน ที่พึ่งตนพึ่งธรรมเนี่ย มันหมายถึงมังสะจักษุที่จะไปรู้ตนของเราคือเนี่ยเนื้อตัวร่างกายตัวเรานี่แหละ อาตมาก็ เขาก็ไม่ได้อธิบายอย่างนี้นะ ถ้าคนฟังไม่เข้าใจก็จะงงใหญ่ <coughs> วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วกันอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ